ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว ถ้าว่าเราไปทำร้ายคนอื่นเขา ต่อไปภายภาคหน้าความทำร้ายนั่นแหละจะมาลุมมาตุ้มเรา พวกเราเกิดมาพบในชาตินี้ถ้าว่าเขามาพูดหาเรื่องให้เราหรือเขานินทาเรา เขาว่ากล่าวเรา มันก็คงจะเป็นวิบากกรรมของเราในอดีตชาติเหมือนกัน พวกเราก็ต้องได้คิดอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เพราะพวกเราเกิดมาหลายภพหลายชาติบางชาติก็คงจะอิจฉาตาเหลือกคนอื่นเหมือนกันนะ ไปว่ากล่าวให้คนอื่นเขาเพราะนั้นเขาก็แก้คืนบ้าง แต่บางครั้งเขาอาจจะ ตั้งต้นใหม่ก็ได้ เราก็จะไปพยาบาทอาฆาตเขาให้อภัย ถ้าเราให้อภัยแล้วเรื่องทั้งหลายทั้งปวงก็จบลง ถ้าเราไม่ให้อภัยผูกพยาบาทอาฆาตเขา เขากัดหางแล้วก็กัดขาเขากัดไปกัดมากันโนเนียกันไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับหมากัดหมาอย่างนั้นนะ เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวรเวรจะระงับไม่ได้ด้วยการจองเวร เพราะนั้นพวกเรา อย่าไปจองเวรกับใครๆทั้งหมดให้อโหสิ แล้วก็ให้อภัย และก็มีเมตตาในใจอีกต่างหาก ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นทั่วไตรโลกธาตุก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ถ้าเราคิดได้อย่างนี้นั่นแหละ เราอยู่ที่ใดก็เป็นสุขในใจ ถ้าว่าคนที่เมตตาอย่างนั้น จะไม่มีเวรภัยเลยใช่ไหมใช่ ถ้าเวรภัยใหม่ที่จะก่อขึ้นมาเนี่ยจะไม่มี ถ้าเป็นเรื่องของเก่า เป็นวิบากกรรมของเก่าในอดีตชาติที่เราไปทำเขาไว้แล้ว อันนั้น เราหลีกลี่หนีไม่พ้น เราจะต้องได้รับ กรรมที่ตนได้กระทำไว้แล้ว หนีไม่พ้นแน่ แต่กรรมใหม่ ที่จะเกิดขึ้นมานี้ถ้าเรามีเมตตาอยู่ตลอด ถึงเขาจะก่อยังไงมันก็ไม่ติดเพราะงั้นแต่พอเรามีน้ำอยู่ในใจของเรา มีน้ำคือเมตตาของเราอยู่ในใจเขาเอาไฟมาจี้มันก็ดับไป แต่ถ้าเรา ไม่มีตัวนั้นขึ้นมาพอเขาจี้ขึ้นมาแล้วก็โพลงขึ้นมา สู้กันเลยท่านนี่ มาพูดให้ข้าทำไมวะ ข้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ผลที่สุดก็เลยเรื่องก็เลยเตลิดเปิดเปิงไปทีนี้กว่าจะรู้ได้ก็นู่นแหละ ไม่มีที่สิ้นสุดนะถ้ามีการจองเวรกันอยู่ จนถึงนิพพานเมื่อไหร่ต่างคนต่างไปนิพพานเมื่อไหร่เมื่อนั้นจึงจะจบว่างั้น เพราะนั้นเราอย่าไปผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกับใครๆทั้งหมดยินดีให้อภัยนี่แหละ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นนะ